ช้าผ่านพ้นไปแล้วครับ
เบาเหนือเบาเหนือ
โอ้
เพลงช้าพลาดผลไปแล้ว
เพลงช้าผ่านไปแล้วครับผม
เอาเดี๋ยวเก็บก่อนพี่กุหลาบขาวเหรอ
ใช่
ใครบอกว่าปลายฉันรักเธอเมื่อกี้ไหนยกมือที่ ผัวที่บ้านให้มีหรือเปล่า ผัวที่บ้านให้รักหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะเงียบนะครับเพราะว่าวันนี้หลายๆคนเอาสามีมาด้วย ปกติ 3-4 ปีเต็มครับ ปกติ 3-4 ปีเต็มหนีสามีมาสามีไม่ได้ไปด้วย วันนี้มาถิ่นเขาเขาเลยพาสามีมาด้วยไม่กล้าพูดเหมือนเดิมไงว่าฉันรักเธอฉันจะเอาเธอเป็นผัว กลัวสามี ตบ
แล้วคราวนี้สามีก็ยังยืนงงอยู่ตอนนี้
ยืนงงอยู่ ยืนงงอยู่ยืนงงอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่ผู้ชายทุกคนครับที่เป็นสามีพาแฟนมาวันนี้แฟนพวกคุณไม่ได้เสียเงินสักบาทดู 3-4 ปีดูนุกไป 3-4 ปีไม่เคย ไม่ได้เสียเงินเข้างานไม่ได้เสียเงินดู stream ไม่ได้เสียเงินให้ทิปครับ ฟรีทั้งหมดครับแต่ส่วนเงินที่หายไปผมไม่เกี่ยวครับ
เขาเอามาซื้อบัตรนี่แหละ
อ่ะ
เขามาซื้อบัตรนี่แหละ
ครับซื้อบัตรนุกไปมันโอเคยังพอพูดได้นะพาผัวมาดูแต่บางคนรักเอาไปให้
อ่า อ่า
นั่นสิ
ไม่มี มาดูหน้าเวทีมาเสพผลงานหน้าเวทีแล้วเขาก็กลับไม่มีให้ติ๊บไม่มีให้อะไรเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
ที่เห็นที่พี่ผู้ชายครับที่เห็นเมื่อกี้เขาเอาติ๊บเอาพวงอะไรอันนี้หน้าม้าผมจ้างมา เมียพวกพี่ทุกคนไม่เคยเสียเงินสักบาทมาดูนุกไปยืนดูแบบสง่าผ่าเผยยืนดูแบบบางคนได้เงินกลับบ้านด้วยนักร้องแจก
โอ้โห อันสุดท้ายแทบจะไม่อยากจะช่วยเลย
<laughs> ขอบคุณครับ